อันนี้ง่ายไหวกูเจอแล้วอันนี้ง่ายไหว เป็นโนนพริกโนนไทยโนนพัฒนาโอ้โหมันมีหลายโนน คน รออะไรขนาดนี้บ้าเปล่ารอเกินเขาเปิดเพลงไงดิ พอดีไปเจอเกมเกมหนึ่งมาแต่ว่ามันต้องช่วยกันเล่นนะพวกเราต้องช่วยกันเล่นวันอาทิตย์เดี๋ยวไปหาเกมแปลกๆมาเล่นนะไอ้เหี้ยไว้พักผ่อนมั่งนอกจากเกมผีมันเป็นเกมทายแผนที่ค่อนข้างที่จะคลายเครียดกันอยู่นะมันจะสุ่มที่มาที่หนึ่งและให้เราทายให้เราหาจากแผนที่โลกให้เราทายให้ถูกถ้าทายถูกก็จะได้คะแนนแบบเยอะถ้าทายผิดก็จะไม่ได้คะแนนอะไรเราไปลองแผนที่แรกกันก่อนเลยดีกว่ามันมีแผนที่โลกเลยเนี่ยแล้วก็สถานที่ที่มีชื่อเสียงว่าถ้าเราจะเล่นนะเราต้องเล่นประเทศเว้ยเราเอาประเทศไทยดีกว่าอาณาจักรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดินแดนแห่งรอยยิ้มนับพัน รอยยิ้มนับพัน รอยกำหมัด นับล้านไอ้เหี้ยประเทศกูเอง ใครไม่เป็นคนเขียนประวัติวะไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวกับท้าทายอ่ะโอเค โอ้โห ไอ้เหี้ยมาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนเส้นหนึ่งไม่ต่อยบอกว่าไอ้เหี้ยช่วงนี้มันไม่ค่อยเล่นเกมไง เรา mark เอาไว้ว่ามันได้ไทยที่ตรงนี้นะว่ามันคือที่ไหน มันน่าจะเป็นซอยที่แบบ มันไม่ใช่ถนนใหญ่แน่นอนถ้าเป็นถนนอย่างนี้ ลองไปเรื่อยๆดูก่อนสิว่ามีเบาะแสอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเรามีเบาะแสวิหจก.น้ำดิบทวัชชัยก่อสร้างมันอยู่ใกล้ๆกันเราลองไปเรื่อยๆกันดิไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ยตรงนี้มีป้ายเว้ย ไอ้ตรงนี้มีป้ายตอนนี้เราต้องรู้กันว่ามันเป็นจังหวัดอะไรนี่ไงนี่ไงไอ้สั้นป้ายหาเสียง <laughs> ด็อกเตอร์นิรันดร์ด่านไพบูลย์เฮ้ยดีแหละเฮ้ยลำพูนไอ้นนท์ลำพูน <laughs> เฮ้ยกูเจอแล้วเว้ยไอ้เหี้ยลำปางลำพูนหูอยู่นี่นะเราไปเดินไปดูกันหน่อยนะ ว่า มันคือที่ไหนกันนะ นี่ไงมีทางแยกพอดีเลยไอ้เหี้ยถ้าทางแยกเนี่ยเราหาได้แน่นอนเลยเฮ้ยเหี้ยมีรถมาด้วยสัตว์ <laughs> ป่าซางป่าซางถ้าเลี้ยวไปทางนี้มันไปเนี่ยมีป้ายบอกมันต้องมีบอกสิวะเฮ้ยนี่ไงเหี้ยเอาวิเอาวะวะสถานีตำรวจโดน <laughs> นี่แหละ โอเค หน่วยบริการประชาชนน้ำดิบ เหี้ยมันคือน้ำดิบเว้ยตรงเนี้ยมันคือตำบลน้ำดิบ290อยู่ตรงนี้ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเว้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค วัดน้ำดิบ น้ำดิบการเกษตร นี่แหละ กูว่าตรงนี้แหละชุมชนน้ำดิบถ้างั้นเราก็ได้จะตรงไปอีกสัก ประมาณ100 เมตร200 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 เมตรอันนี้กูเดานะ800 เมตรประมาณ800 เมตรเหรอก็เราลองตรงไปอีกหน่อยดีกว่าเราจะเจอสวนเพราะว่าซ้ายมือมันมีสวนเนี่ยมีสะพานเฮ้ย เฮียเดี๋ยว อะไรเนี่ย กูไปไหนเนี่ยกูลองเดาเลยแล้วกันมาว่ามันน่าจะเป็นตรงนี้แหละ นะครับมาเดากันดูดีกว่านะว่ามันถูกหรือเปล่าไอ้โรงงานเฮียเนี่ยเพราะกูจะได้ไปทำที่อื่นแล้วน่าจะเป็นตรงเนี้ย ตอบมานะเดาตอบถูกไหม ไอ้เหี้ยคนละทางกันเลย ไอ้เหี้ยคนละโลกเลยไอ้เหี้ยอยู่ดิ เอ้าเฮียก็ชุมชนน้ำดิบเหมือนกันนะเฮียมีหลายน้ำดิบบ่ไอ้ควาย คนละที่เลยเฮียอันนี้ได้คะแนนเท่าไหร่วะคะแนน 4,900 นี่คือไงวะ ตำแหน่งที่ถูกต้องคือ 1.9 กิโลได้รับคะแนน 4,900 อ๋อเฮียได้ 4,900 ไอ้สันโคตรไกลเลยเฮีย ไปถึงกูเนี่ยอย่างไกลเลย ในขณะที่ตอนนี้เมียกูยังไม่ตื่นกูก็ต้องหาที่ต่อไปเฮ้ยเฮียเอาแล้วมึงกรุงเทพกูว่ากรุงเทพเนี่ยพัทยาไม่ใช่หรอกวุ่นวายแบบนี้มันต้องเป็นกรุงเทพสิวะ ดูป้ายตรงนี้เนี่ยโอ้ยนี่ไงออกมาเจอเลยวู้พร้อมพันเลย ลาดพร้าวซอย 6โอ้โห ออกมาเจอไปรู้เลยโคตรง่ายเลยสัตว์มึงไม่เซ็นเซอร์ป้ายวะแถวยูเนียนไอ้ตรงนั้นคือแถวยูเนียนเหรอ ยูเนียนมันอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยลองหาห้างใหญ่ๆก่อนอ๋อตรงยูเนียนจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยเป็นยูเนียนสมัยก่อนยูเนียนอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนยูเนียนเนี่ยฮะเฮ้ยเดี๋ยวกูตั้งหลักจากบ้านกูดีกว่ามาฝา ลงมาตรงนี้ผ่านลงมาอีกลงมาใช่ป่ะ เออนี่ไงเฮียโอเคเจอได้สัตว์ อ๋อแม่งมันฝั่งนี้ไอ้เหี้ยกูลืมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้ากูกลับแผนที่นะกูจะดูง่ายเลยโอเคเจอแล้วยูเนียนมอเสร็จแล้วตรงไปนิดนึง นิดเดียว นิดเดียวจริงๆแล้วนี่ไงลาดพร้าวซอยออกโอ้ เจอแล้ว กูตายแม่งตรงๆแบบเอาไม่ให้ถูกเลยดีกว่านะ มันคือตรงนี้โอเคถูกตอบเลย ใช่ป่ะถูกป่ะ เฮ้ยเหี้ยนิดเดียว ไอสัตว์กูกล้าผิดไปนิดเดียวเฮ้ยถูกไอ้เหี้ยนี่ถูกแล้วถูกแล้วอันนี้ นี่มึงดูกูปิดกล้องแล้วนี่ถูกแล้วนี่คือที่มันให้เราหาอันนี้คือที่มันให้เราหาแต่เราติ๊กตรงนี้ ถูกแล้วอะไรไงมาแล้วหนึ่งอัน มาแล้วหนึ่งเกม เฮ้ย ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า ไอสัตว์ถ้ากูไม่งงแผนที่นะกูก็ดูถูกอยู่ โอเคไปกันต่อเลยดีกว่าเฮ้ยถูกแล้ว ต่อไปเราจะเจออะไรกันดี เฮียกูจะทายถูกได้ไงเนี่ยชิบหายแล้วอันนี้ละยากของจริงเลยนอนแม่งอันนี้ชิบหายของจริงแน่นอนกูบอกเลยไม่มีทางชนะแน่ตานี้เฮียกูเคยผ่านเฮียอะไรมึงเคยผ่านเหรอเฮ้ยแต่ อ้าวก็ไม่ยากนะเนี่ยอ้าวนี่ไง อะไรวะ อันนี้ง่ายว่ะเฮียกูเจอแล้วอันนี้ง่ายว่ะ เป็นโนนพริกโนนไทยโนนพัฒนาโอ้โหไอ้เฮียมันมีหลายโนนไอ้สัตว์ เฮียแม่งนู่นกันโน่นโน่นกันหมดเลยบักปอบเว้ยโน่นเมืองอยู่ทางเหนือของโน่นไทยก็ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งอ๋อนี่ไงโอเควัดโน่นเมืองเจอละโอเคเราเจอโน่นเมืองละไอ้เฮียมีโน่นเกษตรเย็ดเข้เป็นเฮียอะไรกันโน่นวะ <laughs> นครราชสีมา ถ้าเราไปตรงไปเราเจอวัดศาสตร์แจ้งถ้าเราเจอวัดศาสตร์แจ้งแสดงว่าเราใกล้ถูกแหละ อุ้ยนี่ไงโอเคเจอแล้ว เจอแล้วเราต้องลองถ้าเรามาจากทางนี้และเราไปศาสตร์แจ้งเนี่ยเราต้องไปเจอกับวันชัยฟาร์มโคนมก่อนสำรวจอีกนิดหนึ่งเพื่อความชัวร์นะเดี๋ยวเราจะชัวร์กันอีกถนนในหมู่บ้านอ้าวนี่ไงแสดงว่าเรามาอย่างนี้แหละ ว่ามันอยู่แถวนี้เนี่ยตำบลโนนเมืองบ้านศาสตร์แจ้งว่ามันคือตรงนี้เนี่ยถ้าตามแมปถ้าเราตรงไปอีกนิดนึงจะเจอวันชัยฟาร์มก็เท่ากับว่าวัดศาสตร์แจ้งเท่ากับว่าเราเนี่ยตรงทางนี้เข้าใจไหมเราตรงนี้ถ้าเรากลับมาคือที่ที่มันให้เราถ่ายรู้ป่ะงงไหมกูก็งงเฮียเดี๋ยวให้คนตัดมาตัดมันจะไม่งง <laughs> ตอนนี้กูต้องหาวันชัยฟาร์มก่อนเพื่อยืนยันอีกที่หนึ่งว่ากูมาถูกทางแล้วโรงเรียนศาสตร์แจ้งนี่เอ้ยโรงเรียนบ้านศาสตร์แจ้งโอเค เฮ้ยเราใกล้ความจริงแล้ว งั้นเราก็เลยวัดศาสตร์แจ้งมานิดนึงแล้วเราก็ตรงไปอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับ ไอ้เฮียอะไรไม่รู้ไอ้เฮียมันโล่งเว้ยอาจจะเป็นแยกนี้หรือไม่ก็น่าจะเป็นแยกนี้แต่จริงๆตรงนี้ควรจะมีป้ายบอกนะว่ามันอยู่ตรงมันคืออะไรอะ ไม่รู้นี่ไงป้ายนี่ไง นี่ อ๋อเฮียตรงนี้คือวัดศาสตร์แจ้งไอ้สัตว์ <laughs> กูเพิ่งถึงวัด มั่วเฮียโอเคทางเลี้ยวขวาทางนี้น่าจะเป็น แยกนี้นะครับน่าจะเป็นแยกนี้แน่นอน กูเดาเลยนะว่าเป็นแยกนี้แน่นอนถ้ามันถูกนะทางเนี้ย เฮ้ยนี่ไงทางเลี้ยวเลี้ยวได้ป่ะ นี่ไงเลี้ยวไปนี่แน่เลย มันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยเนี่ยที่นี้มันก็คือ กูปิดกล้องก่อนมันก็คือ มันคือ ที่เราให้ทายตรงนี้ใช่ไหมว่าที่ตรงนี้มันคือที่ไหนของโลกใช่ไหมมันคือตรงนี้ไง นี่เลย ตอบ อ้าว เฮียผิดเฮ้ยผิดยังไงวะมันก็คือตรงนี้เลยเฮียแยกนี้เหรอมันคือแยกนี้เหรอมันไปได้เหรอ ไอ้เฮียเออว่าไอ้เฮียมันไปนี่ต่อได้มันไปต่อได้ ไอ้เฮียไม่ สัตว์ คุย เฮียผิดแม่งผิดไปทางแยกเดียวแม่งทางแยกอีกแล้วไอ้สัตว์ตรงนี้ โอ้โหแล้วตรงนี้แม่งแบบ เฮียเป็นเนินเลยเฮ้ยมันเป็นเนินสูงเลยอะอุ้ยเฮียติดภูเขาเลยอะว่าอยู่แถวดอยแน่เลยอะโอ้โหอันนี้ยากว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อนนะตรงนี้นะมันให้เราเดาตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เป็นถนนใหญ่เว้ย โอ้ตรงนี้เป็นถนนใหญ่ตรงนี้เป็นถนนใหญ่เอานี่ไงไหนลองดูสิโครงการก่อสร้างอบต.นาไร่หลวงโอ้ บ้านใหม่มีสวนแน่เลยเฮียจังหวัดน่านนี่ไงเราลองดูตรงนี้สิ บ้านใหม่หมู่4ตำบลนาไร่หลวงอ๋อ เฮ้ยก็มาอยากนี่ว่าน่านนี่เป็นภาคเหนือแน่นอนรีสอร์ทสองแควเอานี่ไงเฮ้ยสองแควคืออำเภออ๋อมันคืออำเภอใช่ปะถ้าให้แน่ใจนะถ้าตรงไปมันน่าจะมีทางไปน้ำตก ตาดแฉ่งถ้าเราตรงไปแล้วเราเจอไร่น้ำตกหาอะไรครับเนี่ยหาน้ำตกเฮ้ยมันไกลอยู่นะเนี่ยดูดิ มอไซค์เต็มเลย ไป แล้วก็มี นี่ไงทางเลี้ยวซ้ายเนี่ยไหมทางเลี้ยวซ้ายนี่เราเริ่มเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บ บ้านใหม่ บ้านใหม่ไม่วะ บ้านใหม่มาไงวะตำบลนั้นไอ้เฮียมันคือตรงไหนวะแม่ง เฮ้ย เฮียอะไรวะเฮียไม่บอกเลยอะ มันมีแต่คำว่าสองแคลไอ้สั้น เนี่ยสองแคลเต็มไปหมดเลยอะอะไรไม่รู้เนี่ยแคลอะตรงนี้แน่เลย เออไอ้เฮียกูตอบแล้วตรงเนี้ยถูกตอบเลย เฮ้ย จับได้เห็นชัดตรงเพงเฮ้ยมึงดูเฮีย เฮ้ยอุ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยดู มันคือตรงไอ้มันคือไอ้ที่มันไม่มีบอกก็แหละไอ้ที่แต่เป๊ะเลย เป๊ะเลยตรงเพงเลยแม้กรอบเดียวกันเลยโอ้โห เก่งมากเก่งเกินโอ้โหอ๋อกูพักนะไอ้สัตว์เลิกเลย กูก็บอกอยู่เนี่ยมันไม่มีป้ายบอกเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็งงนะตรงนี้มันมีนี่ไงทางเข้าตรงเนี้ยกูว่ามันบ้านใหม่หรือเปล่าวะใช่ป่ะคือตรงเนี้ย ใช่ป่ะแล้วตรงนี้มันมีเหี้ยอะไรไม่รู้เว้ยตรงเนี้ยมันไม่ได้บอกไอ้สัตว์ในแมปอะแต่ในเนี้ยมันบอกไงในเกมมันบอกโอ้โหกูงงไอ้เหี้ย ไป อ่ะพอเป๊ะเลยไอ้เหี้ยโอเคเป๊ะแล้วก็พอแล้วกูพักไอ้สัตว์ แม่งปวดหัวชิบหายเกมพวกคุย ไปได้เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเบิ่มๆเลยนอน <laughs> กินข้าวก่อน <laughs> ไป